สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนักเรียนชั้นป .5/2 ทุกคน เข้าสู่วิชาวิทยาศาสตร์กับครูทิพย์นะคะ แล้วก็ต้องขอสวัสดีนักศึกษาสังเกตการสอนจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ทุกคนนะคะ ที่เข้ามาสังเกตการสอนนะคะของครูทิพย์ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ตลอด 1 สัปดาห์นะคะ ที่เราจะอยู่ด้วยกันนะคะสำหรับวันนี้ค่ะนักเรียน
เออ
เราก็จะมาสรุปความรู้เกี่ยวกับเรื่องที่เราได้เรียนไปหลายชั่วโมงแล้วนะคะ เป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของสารในชีวิตประจำวันนะลูกนะวันนี้เราก็จะสรุปความรู้และเราก็จะนะคะทำแบบทดสอบท้ายหน่วยเนาะในวันนี้ด้วยนะคะ เพื่อประเมินว่าหลังจากที่นักเรียนได้เรียนไปแล้วเนี่ยนักเรียนมีความรู้เพิ่มขึ้นมากน้อยขนาดไหนนะคะตั้งใจฟังนะคะ คุณครูจะทบทวนความรู้ให้นะคะ นักเรียนจำได้ไหมว่า
นี่ งานหนึ่งออนไลน์ใช่ไหมครับ
สารเนี่ยมีทั้งหมดกี่สถานะอะไรนะลูกโกฮาว
เป็นงานออนไลน์ใช่ไหมครับ
เป็นงานเขียนค่ะ วันนี้เป็นงานเขียนนะคะ คุณครูถามว่าสารมีกี่สถานะลูกวันนี้สารมีกี่สถานะ สารมีกี่สถานะคะ
สามสถานะครับ
สารมีกี่สถานะเอ่ย
สามครับ
สามคือมีอะไรบ้างลูกสถานะของสารมีของ
ของแข็งของเหลวของแก๊สครับ
แข็งของเหลวและ
ของเหลวของแก๊ส
ก๊าซไม่มีของก๊าซนะมีแต่ก๊าซหรือแก๊สเฉยๆเราจะไม่เรียกว่าของก๊าซนะลูกของแข็งของเหลวและก๊าซหรือแก๊สนะคะนักเรียนเนาะโอเคถูกต้องนะคะของแข็งเนี่ยนะคะเรามาทบทวนกันนิดหนึ่งว่าอนุภาคของเขาจะอยู่ชิดกันมีรูปร่างและปริมาตรคงที่แน่นอนนะคะอย่างเช่นอะไรอย่างเช่นปากกาเนาะนักเรียนเป็นของแข็งใช่ไหมเอาไปวางที่ไหนนะคะปากกาก็ยังคงมีรูปร่างและปริมาตรคงที่แน่นอนไม่เปลี่ยนไปนะคะต่อไปค่ะลูกต่อไปคือของเหลวนะคะของเหลวเนี่ยอนุภาคของเขาจะอยู่ห่างกันเล็กน้อยรูปร่างไม่แน่นอนเปลี่ยนไปตามภาชนะที่บรรจุนะคะอย่างเช่นคุณครูมีน้ำอยู่ในแก้วใช่ไหมนักเรียน
น้ำ
น้ำในแก้วก็จะมีรูปร่างเป็นยังไงลูกมีรูปร่างเป็นยังไง มีรูปร่างเป็นยังไง
อยู่เป็นรูปขวดอะครับ
เป็นรูปของแก้วใบนี้ใช่ไหม
ถูกตามเป็นรูปของแก้วค่ะ
เป็นรูปของแก้วใบนี้นะคะโป๋ห้าวลืมตาด้วยค่ะลืมตาด้วยนะคะอย่าหลับตาลูกนะคะลืมตาแล้วยังลืมตาแล้วนะ น้ำก็จะมีรูปร่างเหมือนแก้วใบนี้แต่ถ้าคุณครูเทน้ำใส่ถ้วยซึ่งเป็นภาชนะใบใหม่น้ำก็จะมีรูปร่างเปลี่ยนไปใช่ไหมคะนักเรียนเป็นรูปร่างตามถ้วย
ใช่ครับ
ครับผม
นะคะอันนี้คือรูปร่างไม่แน่นอนเปลี่ยนไปตามภาชนะที่บรรจุแต่ปริมาตรของเขาจะยังคงที่นะคะปริมาตรคงที่สมมติว่า ในแก้วใบนี้มีน้ำปริมาตร50มิลลิลิตรฟังนะมีน้ำปริมาตร50มิลลิลิตรถ้าคุณครูเทน้ำใส่ถ้วยน้ำก็ยังคงจะมีปริมาตร50มิลลิลิตรเหมือนเดิมไหมเหมือนเดิมไหม
เหมือนเดิมครับ
เหมือนเดิมเห็นไหมคะนักเรียนว่ารูปร่างแค่เปลี่ยนไปเฉยๆแต่ปริมาตรจะเหมือนเดิมคงที่นะคะอันนี้คือของเหลวเนาะส่วนแก๊สนะคะหรือแก๊สนะคะนักเรียนเนาะอนุภาคของเขาจะอยู่ห่างกันค่อนข้างมากแรงยึดเหนี่ยวนะคะจะมีค่าน้อยนะคะนักเรียนเห็นไหมว่าพลังงานจลน์เนี่ยมีค่าสูงมากนะคะรูปร่างและปริมาตรของเขาจะเปลี่ยนไปตามภาชนะที่บรรจุนั่นเองนะคะนักเรียนเนาะซึ่งสารที่อยู่ในสถานะก๊าซหรือแก๊สเนี่ยมันก็จะมีความฟุ้งสูงใช่ไหมคะนักเรียนเนาะฟุ้งกระจายอยู่เต็มภาชนะที่บรรจุนั่นเองนะคะ
เดิมครับ
อันนี้คือเรื่องสถานะของสารเนาะต่อไปเรามาดูการเปลี่ยนแปลงของสารที่คุณครูได้สอนไป นะคะว่าการเปลี่ยนแปลงของสารมีกี่ประเภทลูกการเปลี่ยนแปลงของสารมีกี่ประเภทคะ
ระเหิดระเหย
การเปลี่ยนแปลงของสารมีสองประเภทคือการเปลี่ยนแปลงทางอะไรนะทาง
ควบแน่น ละลายแข็งตัว ทางเคมีกับทางกายภาพครับ
เก่งมากทางกายภาพกับทางเคมีนะคะถูกต้องนะคะการเปลี่ยนแปลงของสารมีอยู่นะคะสองประเภทนั่นก็คือการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพและการเปลี่ยนแปลงทางเคมีนะคะลูกอันแรกค่ะลูกการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพเนี่ยเนาะนักเรียนมันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับได้คำว่าผันกลับได้เนี่ยหมายถึงว่านะคะมันสามารถเปลี่ยนไปแล้วกลับมาเป็นสารเดิมได้ให้นักเรียนคิดถึงวัฏจักรของน้ำเข้าไว้นะคะถ้าการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพเนี่ยนะคะนักเรียนเนาะโดยเฉพาะการเปลี่ยนแปลงสถานะของสารการเปลี่ยนสถานะของสารก็เป็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพเหมือนกันเห็นไหมคะว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่สามารถกลับไปกลับมาอย่างเช่นน้ำแข็งหลอมเหลวหรือละลายน้ำแข็งหลอมเหลวหรือว่าละลายนะ ที่ดีๆน้ำแข็งหลอมเหลวหรือละลาย
ละลายครับ ละลายครับ
ล้อมเหลวครับ
น้ำแข็งหลอมเหลวกลายเป็นน้ำใช่ไหมน้ำนะคะถ้าเราอยากให้กลับมาเป็นน้ำแข็งเราก็เอาไปทำอะไรลูก
แข็งตัวครับเอาไปแช่
เราก็ผ่านกระบวนการแข็งตัวมันก็จะกลับมาเป็นน้ำแข็งเหมือนเดิมเห็นไหมว่ามันมีการกลับไปกลับมาได้นะคะนักเรียน ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพเนาะเราก็จะเน้นในเรื่องของการเปลี่ยนสถานะของสารนะคะนักเรียน นะคะดูนะคะสารในสถานะของแข็งลูกเปลี่ยนไปเป็นของเหลวเราจะเรียกว่าการอะไรนะคะการอะไรลูกช่วยกันตอบ
ระเหยเอ้ยละล้มเหลวครับ
การหลอมเหลวถูกต้องค่ะลูกเราจะเรียกว่าการหลอมเหลวนะคะซึ่งการหลอมเหลวเนี่ยมันจะแตกต่างกับการละลายเนาะการหลอมเหลวเนี่ยคือตัวเองสามารถหลอมเหลวได้เลยโดยมีความร้อนเข้ามาช่วยนะคะมีความร้อนเข้ามาเกี่ยวข้องน้ำแข็งเราซื้อน้ำแข็งมาเราเอา
เออ
ตั้งทิ้งไว้เราเอาวางทิ้งไว้เห็นไหมว่ามันมีความร้อนจากสิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบๆตัวของเขานะคะนักเรียนมันก็เลยเกิดการหลอมเหลวกลายไปเป็นน้ำนั่นเองเห็นไหมคะแล้วของเหลวค่ะลูก ของเหลวเปลี่ยนสถานะไปเป็นแก๊สหรือก๊าซเราจะเรียกกระบวนการนี้ว่าการ
การระเหย
อะไร
เคย
การระเหยให้คิดถึงวัฏจักรของน้ำคุณครูบอกแล้วว่าการเปลี่ยนสถานะของสารให้คิดถึงวัฏจักรของน้ำเพราะว่าวัฏจักรของน้ำสามารถตอบได้หมดเลยนะคะอ่ะ อย่างเช่นน้ำในแหล่งน้ำเนาะนักเรียนระเหยขึ้นไปในอากาศเป็นไอน้ำก็เกิดการระเหยนะคะนักเรียนเนาะถ้าแก๊สนะสารในสถานะแก๊สกลับมาเป็นของเหลวอันนี้เราจะเรียกกระบวนการนี้ว่าการ
ควบแน่นครับ
เหมือนการเกิดอะไรบนท้องฟ้าเหมือนการเกิดอะไรบนท้องฟ้าลูก
เกิดเมฆครับ
ถูกต้องเหมือนการเกิดเมฆเห็นไหมคะไอน้ำที่อยู่ในอากาศก็จะควบแน่นรวมตัวกันกลายไปเป็นของเหลวของเหลวนั้นก็คือก้อนเมฆใช่ไหมคะนักเรียนเนาะแต่มันก็ไม่ได้เป็นของเหลวขณะที่แบบว่าเหมือนกับน้ำเลยอย่างนี้ก็ไม่ใช่นะลูกนะนะคะอ่ะต่อไปนะคะถ้าของเหลวกลับมาเป็นของแข็งเราก็จะเรียกว่าการแข็งตัว
แข็งตัวครับ
นะคะอ่ะต่อไปถ้าของแข็ง เปลี่ยนสถานะ มาเป็นแก๊สโดยที่ไม่ผ่านการเป็นของเหลวมาก่อน โดยที่ไม่ผ่านการเป็นของเหลวเราจะเรียกกระบวนการนี้ว่าการอะไรคะลูก การอะไร
การระเหิดครับ
เก่งมาก
การระเหิดครับ
การระเหิด คนอื่นตอบได้ไหมคนอื่นตอบได้ไหมลูกตอบได้ใช่ไหมคะนักเรียนถ้าตอบได้ให้ช่วยกันตอบนะคะเนาะการที่สารเปลี่ยนสถานะจากของแข็งไปเป็นแก๊สโดยที่ไม่ผ่านการเป็นนะคะของเหลวมาก่อนเราจะเรียกว่าการระเหิดนะคะการระเหิดอ่ะมีเพิ่มเติมวันนี้เพิ่มเติมให้ถ้าจากแก๊สหลุด กลายมาเป็นของแข็ง มีแต่ของแข็งกลายมาเป็นแก๊สเนาะตอนนี้คุณครูเพิ่มให้นะคะจากแก๊สกลายมาเป็นของแข็งโดยที่ไม่ผ่านการเป็นของเหลวมาก่อนอันนี้จะเรียกว่าอะไรเนี่ย ใครรู้บ้างจะเรียกว่าอะไรการอะไร
ไม่รู้
การอะไร เราจะเรียกกระบวนการนี้ว่าการระเหิดกลับลูกเราจะเรียกกระบวนการนี้ว่าการระเหิดกลับอย่างเช่นอะไรอย่างเช่นการเกิดหิมะอ่ะบ้านเรามีหิมะไหมไม่มีใช่ไหมนักเรียนไม่มีดังนั้นเนี่ยเราจะไม่เห็นการระเหิดกลับนะคะนักเรียนเนาะเพราะว่านะคะไอ้น้ำที่อยู่ในอากาศมันจะระเหิดกลับมาเป็นของแข็งกลายมาเป็นนะคะก้อนหิมะตกลงมานั่นเองนะคะอันนี้เราก็จะใช้ความรู้ตรงนี้ไปต่อยอดในการเรียนเรื่องของสภาพอากาศนะคะในหน่วยการเรียนรู้นะคะข้างหน้าอีกเนาะนักเรียนให้จำไว้นะลูกนะอ่ะต่อไปนะคะนักเรียนต่อไป
หือ
อันนี้ไอศกรีมไอศกรีมหลอมเหลวหรือละลาย หลอมเหลวหรือละลาย ไอศกรีม
ละลาย
หลอมเหลว
ละลาย
หลอมเหลวห้ามใช้คำพูดติดปากนะโปฮาวเราต้องบอกว่าไอศกรีมหลอมเหลวต้องเรียกใหม่นะนักเรียนห้ามบอกว่าไอศกรีมละลายถ้าไปซื้อไอศกรีมมานะคะเห็นมันหลอมเหลวต้องบอกว่าแม่แม่ไอศกรีมหลอมเหลวแม่จะงงนะคะ แม่สอนหนูว่าไอ
ต้องบอกว่าละลาย
ศกรีมละลายเนาะคุณครูทิพย์สอนว่าไอศกรีมหลอมเหลวนะคะต้องบอกว่าเป็นไอศกรีมหลอมเหลวค่ะเพราะว่ามันหลอมเหลวได้เองนะคะโดยที่มีความร้อนเข้ามาช่วยเห็นไหมคะนักเรียน เนาะเราก็ทบทวนไปละต่อไปถ้าเป็นการละลายการละลายจะแตกต่างจากการหลอมเหลวละแต่การละลายเนี่ยยังคงเป็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะคะลูกการละลายยังคงเป็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพอยู่นะคะโดยที่การละลายเนี่ยนะคะนักเรียนจะต้องเป็นตัวเองไปละลายกับของเหลวอื่นหรือน้ำนะคะไปละลายกับน้ำหรือของเหลวอื่นโดยที่ต้องมีตัวทำละลายและตัวถูกละลายเดี๋ยวมันอยู่ในข้อสอบแน่นอนนะคะมันอยู่ในแบบทดสอบแน่นอนถ้าใครที่ไม่รู้นะคะก็จะตอบไม่ได้ความจริงแล้วเนี่ยในแบบทดสอบเนี่ยง่ายมากเลยนะคะแต่นักเรียนอ่านโจทย์
มันอยู่ของ
นะคะนักเรียนไม่ละเอียดหรือนักเรียนไม่ตั้งใจเรียนนักเรียนก็จะทำผิดนะคะอย่างเช่นที่เราคุ้นเคยที่คุณครูยกตัวอย่างให้บ่อยๆนะคะน้ำเชื่อมลูกนะคะเป็นการผสมกันระหว่างน้ำกับน้ำตาลนะคะโดยที่มีน้ำเป็นตัวทำอะไรที่มีมากกว่าตัวนั้นจะเป็นตัวทำอะไรที่มีน้อยกว่าตัวนั้นจะเป็นตัวถูกกระทำหรือถูกเขาละลายนะคะนักเรียนเนาะ
ไปเรียนค่ะ น้ำตาลครับ
เช่นกันกับน้ำเกลือลูกน้ำเกลือเป็นการผสมกันระหว่างน้ำกับเกลือนะคะน้ำเป็นตัวทำละลายเกลือจะเป็นตัวถูกละลายนั่นเองนะคะแตกต่างจากการหลอมเหลวนะอันนี้คือการหลอมเหลวใช่ไหมคะเทียนไขเกิดการหลอมเหลวเพราะเราให้ความร้อนกับเขานะคะดูดีๆนะเดี๋ยวมีในแบบทดสอบนะคะมีในแบบทดสอบนะ
ค่ะ
เนย
ค่ะ
ก็เกิดการหลอมเหลวนะคะนั่นเรียนเกิดการหลอมเหลวโดยความร้อนนะคะเราลองมาดูการเปลี่ยนแปลงทางเคมีนิดนึงก่อนที่จะไปเข้าสู่แบบทดสอบนะคะลูกเรามาดูนะคะการเปลี่ยนแปลงทางเคมีนิดนึงเนาะการเปลี่ยนแปลงทางเคมีเนี่ยนะคะเป็นการผสมกันระหว่างสารสองชนิดขึ้นไปแล้วต้องมีสารใหม่เกิดขึ้นนะลูกนะต้องมีสารใหม่เกิดขึ้นนะคะเราจะเรียกว่าการเกิดสารใหม่เนี่ยเป็นการเกิดปฏิกิริยาเคมีนะคะเป็นการเกิดปฏิกิริยาเคมีนะคะมีสารนะคะสารเนี่ยจะมีสมบัติที่แตกต่างไปจากเดิม
อย่างเช่นนมชมพูเหรอครับ ครูครับ
นะคะลูกโดยนะคะเราสังเกตได้จากสีกลิ่นตะกอนฟองแก๊สการระเบิดหรืออุณหภูมิที่เปลี่ยนไปส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเกิดปฏิกิริยาทางเคมีเนาะส่วนใหญ่แล้วสารมักจะมีอุณหภูมิที่เพิ่มขึ้นอุณหภูมิที่เพิ่มขึ้นหมายถึงร้อนขึ้นหรือเย็นลงลูกอุณหภูมิเพิ่มขึ้นหมายถึงร้อนขึ้นหรือว่าเย็นลง
ร้อนขึ้นครับ
เก่งมาก
ร้อนขึ้นครับ
นะคะหมายถึงร้อนขึ้นนะคะส่วนใหญ่แล้วนะคะแต่ก็มีสารบางอย่างเนาะที่ผสมกันแล้วทำให้อุณหภูมิลดลงหรืออุณหภูมิเย็นลงนะคะอันนี้ก็มีเยอะเหมือนกันเนาะนักเรียนอันนี้ที่คุณครูยกตัวอย่างบ่อยๆเนาะการเกิดสนิมของเหล็กเป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมีนะคะเป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมีนะการเผาไม้ก็เป็นการเปลี่ยนแปลงทาง
เคมีครับ
เคมี
เคมีครับ
นะคะเคมีเหมือนกันเนาะ อันนี้คือข้อสรุปนะคะข้อสรุปเนาะเราก็จะมาสรุปว่าการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพเป็นการเปลี่ยนแปลงที่สามารถผันกลับได้นะคะทางกายภาพนะลูกนะผันกลับได้ให้นึกถึงน้ำแข็งเปลี่ยนเป็นน้ำน้ำเปลี่ยนเป็นน้ำแข็งนะคะกลับไปกลับมาได้แต่ถ้าการเปลี่ยนแปลงทางเคมีมันจะไม่สามารถที่จะกลับมาเป็นสารเดิมได้อีกแล้วถ้าการเปลี่ยนแปลงทางเคมีให้คิดถึงไข่ทอดตอนนี้หลายๆคนเริ่มหิวนะคะให้คิดถึงไข่ทอดหอมๆนะคะลูกเนาะไข่
หนูหิวข้าวแล้ว
นะจากในสภาวะปกติไข่จะเป็นของเหลวแต่ถ้ามันถูกความร้อนเห็นไหมคะเราเอาไปทำให้ถูกความร้อนโปรตีนเปลี่ยนสภาพค่ะโปรตีนเปลี่ยนสภาพนะคะจากของเหลวกลายไปเป็นของแข็งเข้าปากเราเห็นไหมคะนั่งเรียนอร่อยนะคะหอมๆอุ่นๆร้อนๆนะคะเดี๋ยวเที่ยงนี้เมนูยอดฮิตของป .5/2 จะเป็นเมนูไข่ทอดไข่ดาวนะคะลูกเป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมีเพราะว่าไม่สามารถเป็นไข่ใบเดิมได้อีกต่อไปโอเคไหมโอเคนะ นะคะง่ายๆเห็นไหมคะดังนั้นค่ะลูก
แม่แล้วทุกวันแม่ตื่น
งานสำหรับวันนี้นะคะงานสำหรับวันนี้นะคะให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดนะคะนักเรียนเอาคำถามในแบบฝึกหัดหน้า110ถึง113นะคะ แบบฝึกหัดหน้านะคะ พิมพ์ไม่ออก หน้า110ถึง113นะคะนักเรียนเอาคำถามมาลูกเอาคำถาม อ่านคำถามในแบบฝึกหัดแล้วหนูเอามาตอบในสมุดนะคะเขียนด้วยตัวบรรจงนะคะนักเรียนจะต้องเขียนตัวเลขด้วยนะคะเขียนตัวเลขด้วยเพราะว่าถ้านักเรียนไม่เขียนตัวเลือกเขียนแต่ตัวเลขมาอย่างเดียวนะคะคุณครูก็ไม่สามารถตรวจได้บางคนเขียนแต่ตัวเลือกไม่เขียนตัวเลขคุณครูก็ตรวจไม่ได้นะคะดังนั้นต้องเขียนทั้งตัวเลขและตัวเลือกด้วยนะคะดูแล้วเนี่ยในแบบฝึกหัดนะคะนักเรียนตัวเลือกสั้นมากนะคะมีไม่ถึง1บรรทัดอะนักเรียนมีแค่นิดเดียวนะคะครึ่งบรรทัดครึ่งบรรทัดนะคะนักเรียนดังนั้นเนาะหนูไปอ่านโจทย์ใน ในแบบฝึกหัดนะคะแล้วหนูเอามาเขียนลงในสมุดเลยนะคะอย่างข้อที่1อย่างเงี้ยยกตัวอย่างข้อที่1นะคะข้อใดเป็นการเปลี่ยนสถานะทุกคนฟังนะข้อใดเป็นการเปลี่ยนสถานะของสารจากของแข็งไปเป็นแก๊สสารที่สามารถเปลี่ยนสถานะของแข็งไปเป็นแก๊สได้ โดยผ่านกระบวนการอะไรลูก สารที่เปลี่ยนสถานะจากของแข็งไปเป็นแก๊สเขาจะผ่านกระบวนการที่ชื่อว่าการอะไรนะ
ที่ ระเหิด
การระอะไรลูกชัดๆ
ระเหิดครับ
ระเหิดถูกต้องเราจะเรียกการเปลี่ยนแปลงนี้ว่าการระเหิดข้อไหนมีคำว่าระเหิดล่ะก็ข้อ3ไงคะครูขาพิมเสนระเหิดไปในอากาศรู้จักพิมเสนไหม
พิมเสนระเหิด
รู้จักพิมเสนไหมลูก รู้จักไหม
ไม่รู้จักครับ
นะคะอันเนี้ยคุณครูเคยทำลูกคุณครูเคยสอนพี่ป.6 นะคะทำตุ๊กตาการบูนการบูนมันก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับพิมเสนแล้วมันก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับเม็ดเกลือนะคะนักเรียนเม็ดเกลือเป็นสีขาวๆใช่ไหมเราก็เอาตัวการบูนเนี่ยนะคะนักเรียนยัดใส่ลงไปในตัวตุ๊กตาถุงเท้านะคะนักเรียนตุ๊กตาถุงเท้าเนาะแล้วเราก็เอาไปแขวนนะคะเพื่อลดกลิ่นอับในห้องอะไรแบบนี้มันก็จะมีกลิ่นหอมนะคะนักเรียนแต่ต้องเป็นถุงเท้าใหม่นะไม่ได้เอาถุงเท้าใช้แล้วมาทำนะนักเรียนเนาะแล้วนะคะนักเรียนเนาะพอเวลาผ่านไปตุ๊กตานั้นมันก็เริ่มไม่มีกลิ่นออกมาละเพราะว่าตัวของพิมเสนหรือตัวของการบูนเนี่ยมันได้ระเหิดหายออกไปนะคะนักเรียนในอากาศ
ปห ครับ
นั่นเองนะคะ อะไรโปฮาว
ครับ ตุ๊กตาที่ครูพูดผมไม่เคยทำเลยนะ
ครูสอนพี่ป.6 ลูกนะคะครูสอนพี่ป .6 ตอนนั้นทำนะคะเดี๋ยวว่างๆเนาะเดี๋ยวจะสอนทำแต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าพิมเสนที่ซื้อมาทั้งหมดน่าจะระเหิดออกไปทั้งหมดแล้วนะคะอันนี้เรียกว่าตุ๊กตาการบูนนะคะเป็นนะคะกระบวนการที่เรียกว่าการระเหิดดังนั้นค่ะข้อ2ถึงข้อ10หนูทำเองนะลูกนะหนูทำเองทำให้ได้คะแนนเต็มเลยโอเคไหมโอเคไหมนะคะโอเคนะคะ
อ๋อ
อ่ะตอนนี้ ใครมีคำถามบ้างมีไหมคะลูก ใครมีคำถามไหมเอ่ย นะคะดูที่หน้าจอคนไม่ได้เช็คชื่อเยอะเลยนะภูมิระพี ธารินแสนหลวง พัชรพลธนโชติเตชัชพัชรชัย บัญญพล ธนพร ศิรนันท์ กันติชา นารีรัตน์ก็หายกวินตาไปเรียกเพื่อนมาให้หน่อยนะ รัตนการ แพรพลอย ศิรพัฒน์สอนแพรพลอยนี่เขาไม่เรียนแล้วเหรอคะลูกเขาไม่ใช่หมายถึงเขาไม่เรียนออนไลน์แล้วเหรอเขาเรียนไม่ได้แล้วเหรอ เพราะว่าช่วงที่เขาเข้าเรียนได้อะคือเขาเรียนดีมากเลย นะคะ ติดต่อเพื่อนได้ไหมคะลูกติดต่อเพื่อนได้ไหมเอ่ยใครที่สามารถติดต่อเพื่อนได้ไหม
ครูครับชาลินเขา
คะเดี๋ยวหนู
ครับชาลินเขาครูกิตบอกว่าเน็ตบ้านเขาไม่ดีครับ
อ๋ออินเทอร์เน็ตที่บ้านไม่ดี
เดี๋ยวหนูติดตามรัตนการให้ค่ะ
โอเคนะคะ นักเรียนรีบตามเพื่อนเข้ามาเช็คชื่อนะคะอ่ะตอนนี้ยังพอมีเวลาเหลืออีกเยอะ เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนนะคะทำงานส่งให้เรียบร้อยนะคะ นักเรียนอย่าให้งานกลายเป็นดินพอกหางหมูพอกหางช้างนะคะ นักเรียนเนาะมีงานให้รีบทำเสร็จในชั่วโมง และวิชาต่อไปนักเรียนก็จะได้สบายนะคะ 2:45 นะคะ นักเรียนก็จะได้ พักผ่อนตามอัธยาศัยเนาะโอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ต้องขอจบการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ชั่วโมงหน้าค่ะนักเรียนสวัสดีค่ะลูกสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ